The cooking คนในครัว
ดาวน์โหลดเมนู S&P Butter Cake Creative Creation ได้ที่ www.snpfood.com
S&P.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พี่กำลังจะทำอะไรคะ
นี่ก็กำลังจะใส่น้ำมันลงในหม้อนะครับ เราก็จะตั้งไฟมันปานกลาง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะนำของที่น้องทับทิมสับอยู่เนี่ยซอยอยู่นะครับ
ให้เดือดไว้ก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทุกอย่าง
ลงไปทอด
โอเคได้เลยค่ะ
ที่ไหนแต่ต้องไปคลุกกับแป้งอเนกประสงค์ก่อน เราก็ต้องรอให้น้ำมันร้อนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทอดปลานะครับก็ใส่น้ำมันลงไป นี่น้องทับทิม
อะไรคะพี่อีก
มีอะไรมาบอก
มีเรื่องเล่าอีกแล้วเหรอคะโหเตรียมตัวเลยนะคะเนี่ย
วันก่อนซื้อปลามาโอ้โห
ทำไมคะ ซื้อปลามา
มาทำอาหาร
อร่อยไหมคะพี่อีก
โหยไม่อาจจะบอก
ทำไมอ่ะ
กัดเข้าไปแล้วเนี่ยรับรองไม่ลืมเลย
คืออร่อยจนพูดไม่ออกประมาณนี้
ไม่ได้รสอร่อยหรอกเพราะลืมเปิดกระป๋องกัดเข้าไปแล้วโอ้โหฟันจะหัก
โธ่ น้องก็อุตส่าห์ฟังตั้งนาน
โชคดีไม่ได้กลืนลงไปนะเนี่ยไม่งั้นก็คง
สรุปเป็นปลากระป๋อง
ใช่ไม่ได้แกะ
ป๊าด
โอ้โห ทำอาหารต่อนะ
ทำอาหารต่อ
ไม่น่าเขาจ้างมาทำอาหารไม่ได้จ้างมาเป็นตลก
เอาหน้าวันหนึ่งพี่อีคะเมื่อกี้พี่ได้นามสกุลอะไรนะเชิญยิ้มใช่ไหมเขาเชิญชื่นใช่ไหม
ใช่
พี่คะ ปีที่แล้วค่ะทับทิมไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
ไงจ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะไปที่ญี่ปุ่นมา
ก็เท่านั้นล่ะค่ะทับทิมล้วงมือเข้าไปในกระเป๋านะตกใจสะดุ้งเลย
ทำไมอ่ะ
เจอเงินเยน
โอ้โห
ก็เลยสะดุ้ง
แล้ว ถ้าเจอเงินรอนี่ไม่แบบลุกพองเหรอ จับใจแทบไม่ทันเลยแบบ
อยู่ญี่ปุ่นเจอเป็นใช้เงินเยนไงคะเงินเยนเจอก็เลยสะดุ้งเลย
เจอเงินเย็นนะฮะ โอ้โห มีมุกไหนที่จะไปสู้ได้ไหมคิดไปแล้วไม่มีครับปล่อยผ่านนะฮะ พี่สู้ไม่ได้จ้ะน้อง พี่ยอมรับ
มาทำต่อเดี๋ยวปลาไหม้มัวเล่นมุกกันอยู่นะคะ
ตายไม่เป็นไรรถถึงเบอร์2แล้วเนี่ย
กลัวขำลืม อันนี้เดี๋ยวเราคลุก แป้งไว้ก่อนเลยดีกว่าค่ะเอาแป้งมาใส่
ครับคลุกบางๆนะครับ
ทำทีละอย่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เอาอะไรลงก่อนดีเอากระเทียมมา
ถ้าไม่ซีเรียสนะพี่ว่าแบบ ใส่ไปเลยดีกว่าเพราะว่า
ใส่ทีเดียวเหรอ
ขนาดมันเท่าๆกันความจริงถึงมันจะสุกไม่พร้อมกันนะแต่เรามีแป้งอเนกประสงค์แต่มันจะช่วยทำให้มันกรอบขึ้น
ค่ะ อ๋อได้ค่ะบางๆโอเค
นี่ น่าจะใส่ลงไปได้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่ก็เป็นอีกมุกหนึ่ง <laughs>
<laughs> เป็นอีกมุกหนึ่งไปเลยนะคะ
ใช่แล้วมีกระชายด้วย ใบมะกรูด นะฮะ นิดหน่อยคลุกไปเลยคลุกไปได้เลย
ได้ค่ะ
แป้งน่าจะเอาอยู่ ปลาของเราเป็นไงบ้างนะฮะ ก็ได้ที่อยู่
โทษนะคะพี่อิ๊กเดี๋ยวขอเปิด
จ้า
ที่ดูด
นะ
พี่คะ วันก่อนค่ะ
ไม่
ก็ทับทิมไปหาหมอหมออ่ะพูดมาคำเดียว ทับทิมนี่แบบ
อึ้งไปเลยอ่ะ
ยืนไม่ได้เลยอะค่ะหลังจากนั้นหมอพูดปุ๊บพิมยืนไม่ได้เลย
พูดว่าอะไรอ่ะ เขาพูดว่า
เชิญนั่งก่อนครับ
โอ้โห เออ
ผ่านไหม
ผ่านเหมือนกันผ่าน
ผ่านไปเลย
ตกลงจะ ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย
ผ่านไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
ยังกล้าเล่นเนาะ
ก็เพื่อนๆที่บ้านครับใครมี มุกอะไรประมาณนี้ที่มาสู้กันได้นะครับ
ค่ะ
อย่าส่งมาเลยดีกว่าครับอับอายเปล่าๆครับ
โธ่
โอ้ของพี่เนี่ยของน้องเจอล้วงเข้าไปแล้วสะดุ้งเพราะเจอเงินเย็นใช่เปล่าของพี่ก็ล้วงไปแล้วเอ้ยขึ้นมาเหมือนกัน
เจอเงินเย็นค่ะ เป็นอะไรคะเจออะไร
โอ้โหมีเลือดซิบๆด้วยโดนเงินบาท
ว้า
ดีกว่าเงินเย็นไหมดีกว่าเงินเย็นไหมครับดีกว่า
วโอเคโอเค อันนี้ถือว่าเป็นมุกภายในประเทศค่ะของเขาทีมมุกนอกประเทศนิดนึงนี่มุก
อ๋อ international นะฮะ
เดี๋ยวปลาจะไหม้หรือเปล่า
เป็นคนอินเตอร์ ปล่อยมันไปเถอะครับปลาไม่ก็ปล่อยมันไปแต่มุกเราผ่าน
เล่นมุก โอเคค่ะ
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนละ
เดี๋ยวเราลอง test ก่อนด้วยการเอาหอมใส่ลงไปหน่อย
สักอัน ฟูยังเอ่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเตรียมกระชอน
ยังได้อีกนิดนึงนะคะ ได้ค่ะ
ตอนนี้ความร้อนน่าจะพอไหว
ใส่ไปเลยไหมคะหรือว่า
ได้ครับใส่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ว้าวพุ่งอย่างนี้สิ อันนี้คือได้ที่จริงๆ
ต้องอย่างนี้สิ ใช่แล้วครับ กลิ่น
กลิ่นสมุนไพรค่ะ
หอม ใช่แล้วฮะเราก็ พยายามดูนะฮะพอมันเริ่มเป็นน้ำตาลเมื่อไหร่ก็ตักขึ้นมาได้เลยดูที่กระเทียมอะฮะกระเทียมน่าจะไหม้ง่ายสุด
ค่ะได้ค่ะ
กระเทียมได้ที่เมื่อไหร่ก็เอาขึ้น
โอเค
กลับมาที่ปลา
พี่คะ
จ๋า เสร็จแล้วพักไว้ก่อน
เขามีเรื่องเล่า
จัดไป
มีเด็กอยู่คนหนึ่งเขาบอกแม่ว่า แม่ครับผมขอกินไอติมในตู้เย็นได้ไหมครับ
แล้วแม่บอกว่า
แม่บอกว่า เอาออกมากินข้างนอกสิลูกกินในตู้เย็นมันก็หนาวตายสิ
โอ้โหย โอ้โหย
พออันนี้โอเคเขารู้ว่าไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน
โอ้โหย
อันนี้ไม่ผ่านค่ะพี่อันนี้รู้ตัว
โอ
แต่ว่าอยากลอง้เล่นดูว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
อ๋อโอ้พี่ว่ามุกอย่างนี้น้องไม่ต้องลองเล่นก็ได้หาอะไรพักหน่อย ใช่น้องทับทิมพี่ว่าน้องควรเป็นตลกดีกว่าไม่ต้องเล่นแล้วน้ององนางเอกเนาะเป็นตลกเลย
ก็เผื่อไม่เผื่อไว้เล่นแบบละคร comedy ไงคะพี่อิ๊กอ่ะ
ฝามาปิดหน่อยนะครับเราอบให้มันสุก
ค่ะ
ครับ ได้ครับ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมา
อันนี้พี่เราจะเท
ทอดอย่าพึ่ง
ยังใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวเราต้องใช้ต่อ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อมันจะมีทอดตอนเกล็ดขนมปัง
คลุก ใช่แล้วเดี๋ยวน้องต้องมาช่วยพี่ด้วยอันนี้
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
ทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวจะให้เป็นหน้าที่เอากุ้งเนี่ยไปคลุกกับเกล็ดขนมปัง
ค่ะ
ครับ พี่จะมีหน้าที่เอากุ้งไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็ไข่ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้น้องก็คลุกไปโอเค
ได้ค่ะ อืม
ทีละ2ฟองก็น่าจะพอ
แล้วก็เอาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
หอมเนาะ
หอมมากใช่ค่ะ
เก่งเก่งถ้าหมุนไม่พูดมุกนั้นมานะทอดออกมาไม่ได้อย่างนี้หรอก
พอเธอะ
<laughs> พอเหอะนะ
ไม่รู้ว่าจะตามมุกไหนดีนะคะ
ใช่ โอเคทีนี้เราก็เอากุ้ง ไปคลุกกับแป้งอเนกประสงค์แต่ให้อย่าให้หนามากนะครับให้มันบางๆพอ เสร็จแล้วอีกก็จะนำไปคลุกในไข่
ค่ะ
แล้วก็วางให้น้องทับทิมทำงานต่อ
โอเค คุกเก็ตขนมปัง
ใช่แล้วอย่างนั้นเราจะ
เยอะได้เลยใช่ไหมคะ
เยอะๆเลยถ้าสมมติว่ามันรู้สึกมันเกาะไม่พอก็จับที่หางแล้วมาจุ่มที่ไข่อีกรอบก็ได้แล้วไปคลุกอีกรอบ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ใส่เสื้อ2ชั้น
ใส่เสื้อสองชั้น
ใช่
ชอบเก็ตขนมปัง นี้โอเคไหมหรือว่าเอาอีก
จริงๆนี้ก็โอเคแล้วนะจ๊ะ
โอเคแล้วเนาะได้แล้วนะคะ
คือเราไม่ต้องคลุกเยอะหรอกจริงๆแล้ว
ได้
แต่พี่จะเริ่มเร็วขึ้นเลยนะจ๊ะ
เชิญเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะพี่น้องก็จะเอามาโปะโปะเนี่ยแหละ
งานอย่างเงี้ยทำสองคนจะเร็วกว่าทำคนหนึ่งประมาณแบบ3เท่าเลยเพราะว่าหนึ่งมือจะไม่เลอะเท่าไหร่
ค่ะ
เรายิ่งทำเยอะๆเนี่ยถ้าทำแบบสามถ้าทำคนเดียวเนี่ยนิ้วอ่ะเป็นก้อนเลย
อืม เพราะว่าชุบหลายรอบมาก
ใช่ชุบหลายรอบเครื่องเก็บขนมปัง
พร้อมที่จะเอานิ้วจุ่ม
ใช่ทอดกรอบเลยครับในน้ำมันเลย
ไปใน น้ำมัน
โอเคตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วเราก็จะจุ่มดู ในกุ้งเขาพอมีน้ำนะอ่ะทีละ3ดีกว่าหม้อเราเล็ก
ได้ค่ะ
นี่แหละจะที่ตัก หรือเวลาทอดพวกของชุบแป้งทอดหรืออะไรพวกนี้นะครับอย่าไปคลุกเขาบ่อยเพราะว่าถ้าคลุกบ่อยแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกรอบ
ได้แล้วระหว่างนี้เราจะทำซอสไว้ได้เลยไหมคะพี่อิ๊ก
กรอบ อ๋อเดี๋ยวเอากุ้งให้เสร็จก่อนเพราะกุ้งสุกเร็วมาก
หรือว่าต้องเอากุ้งให้เสร็จก่อน ได้ค่ะ
ครับ
เอากระทะอีกอันไหมคะหรือว่า
เอากระทะก้นลึกก็ได้ครับอีกอัน
ใช้ ถ้าก้นลึกได้
เอาละโอ้โหสวยงาม โอเคระหว่างนี้ ซอสนะครับ
วันหลังให้พี่ทำอันนี้ให้พิมทานบ้างดีกว่า
อะไรจ๊ะ
ปลาหมึกทอด
ทอดอะไร
ที่แบบว่าเขาทอดกรอบๆคล้ายๆแบบชุบเกล็ดขนมปังแต่ว่ามันจะบางมากเลยอะค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรเขาที่ไม่รู้จักชื่อ
มันเป็นปลาหมึกทอดสไตล์จีนแบบเขาเรียกว่า salt and pepper squid อย่างเงี้ยเขาจะใส่ไอ้พวกพริกพวกอะไรด้วยนะฮะเกือบลืม
แล้วก็ มี บีบกับ เลมอนปะคะ บีบนะคะ
ใช่คือบีบแค่ มะนาวหรือเลมอนก็ได้
ให้มัน กลิ่นหอม
ครับผม อร่อยครับอีกพี่ยังชอบเลยอันนั้นอ่ะเมนูนั้นแต่หาทานที่มันเหมือนกับ ที่เคยไปกินยาก เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบ คลุกเกล็ดอย่างเงี้ยแล้วไปทอดแล้วมันจะกรอบไม่นานเพราะปลาหมึกชื้นเราเริ่มจาก
ค่ะ
เย็นๆได้ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ
ซอสมะขาม
ใช่
แล้วก็มิโซะเหรอคะใส่หมดเลย
หมดเลยดีกว่า เปรี้ยวอมหวาน
พี่อีกแล้วปลาของเราล่ะคะจะเป็นยังไง
ก็ตอนนี้ก็สุก
ต้องพลิกไหมหรือว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วนะคะ
อ๋อไม่ต้องแล้วครับปิดไฟไปแล้วครับ โอเค ไอตัว มิโซะเนี่ยมันเหมือนเต้าเจี้ยวอะนะครับมันจะเค็มๆอันนี้เป็นตัวแทนตัวเค็มอันนี้เปรี้ยวหวาน แล้วเราก็จะมาบวกความหวานด้วยน้ำตาลทราย อันนี้คือรสชาติ ตามชอบอะนะเขาเรียกว่า
ค่ะ
หวานหน่อย
เป็นน้ำเปล่า
ใส่มิรินไปหน่อย
อืม
มิรินนะฮะ
มิรินค่ะ
ก็จะช่วยทำให้รสชาติเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นเพิ่มความกลมกล่อม เขาจะออกหวานนะมิรินถ้าไม่มีนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่อย่าใส่น้ำส้มสายชูแทนนะไม่คนละอย่างทีนี้พี่ขอน้ำเปล่านิดหน่อยครับ
ค่ะ น้ำเปล่าอันนี้ได้เลยค่ะ
เทลงไปในช้อนเลย
เออ
ดูโอเคพอ
โอเคแล้วนะคะ ทายปัญหาชาวกันบ้างไหม ระหว่างรอ
อ่า จัดมา
จัดมา วันนี้เราทำเกี่ยวกับอาหารทะเล
อ่า
ถามว่า หอยอะไรเป็นสัตว์สังคมคะ
หอยอะไรเป็นสัตว์สังคมเหรอ
ใช่ค่ะตอบเลยก็ได้นะ
ต่อไป
ยอมแพ้แล้วเหรอคะ
ยอม
ยอมง่ายจังเลย
ปกติก็เป็นคนยอมง่ายเหรอจ๊ะ
หอยลาย
โอ้โห เออใช้ได้ใช้ได้
โอเคป่ะคะ
นะ พอไหวครับ
ได้อยู่ อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรจ้ะโอเค จัดจานดีกว่า นี่ละกันสวยงามนี่เป็นส่วนท้อง ซอสก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับ
ว้าว
กุ้งเดี๋ยวเราใส่
วันนี้เป็นรสชาติเซอร์ไพรส์ ขอชิมไม่ได้ชิมก่อน
สไป กุ้งใส่ประมาณ3ตัวเดี๋ยวจะได้แย่งๆกัน
ได้ค่ะ
วางเลยได้เลย
โอเค สวยงามอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นเมนูที่มีหลายขั้นตอนแต่ว่าแต่ละขั้นตอนก็ทำง่ายๆนะคะลองทำดู
ใช่แล้วครับ
พักกันก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชิมกันค่ะ พี่คะ
ครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ทำไมเหรอครับ
วันอาทิตย์
คนในครัว